ช่วงของการเมืองวันนี้การเมืองร้อนแรงมากท่านผู้ชมคะคือที่ประชาธิปัตย์คือตั้นจิตภัสร์ ตั้นกฤดากร จิตภัสร์เนี่ยมีชื่อเต็มๆเลยในบัตรประชาชนว่าจิตภัสร์ตั้นต้องมีตั้นตรงกลางเป็นชื่อกลาง
ค่ะ
แล้วก็กฤดากรคือเปลี่ยนนามสกุลตอนที่อยู่ในม็อบกปปส. ถูกให้เปลี่ยนนามสกุลจากที่ประชุมของครอบครัวพรรค ภิรมย์ภักดี
ค่ะ
ก็เปลี่ยนจากจิตภัสร์ ภิรมย์ภักดีมาเป็นจิตภัสร์ ตั้นกฤดากรมาใช้นามสกุลของมารดาก็คือคุณน้าของคุณจิตภัสร์เนี่ยหม่อมหลวงชโยธิตที่ตอนนี้ไปเป็นหนึ่งในทีม
ค่ะ ทีมเศรษฐกิจ
ที่ทางเศรษฐกิจของรวมไทยสร้างชาติ
อืม
แล้วก็เคยเป็นหนึ่งในทีมที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจของนายกรัฐมนตรีมาโดยตลอดเป็นปีนะคะวันนี้มีเรื่องของคุณจิตภัสร์
ค่ะ
ตั้นกฤดากรค่ะคือเธอเขียนโพสต์ตั้งแต่เมื่อคืนขณะนี้นี่ถ้อยคำขวัญกำลังใจหลั่งไหลไปที่ IG ของเธอแน่นไปหมดเลยนะคะแล้วก็มีเสียงจากคุณจุรินทร์ว่าก็ไม่ทราบว่าคุณจิตภัสร์นั้นคิดอะไรอยู่จะยังอยู่ประชาธิปัตย์หรือจะออกจากประชาธิปัตย์แต่ที่โพสต์ของจิตภัสร์ที่กลายเป็นข่าวใหญ่ของวันนี้ก็คือว่าทำท่าจะอำลาอำไลแล้วก็มีข่าวออกมาว่าน่าจะไปภูมิใจไทย
อืม
น่าจะไปภูมิใจไทย
ค่ะ
คือในช่วงดึกของคืนวานนี้นางสาวจิตภัสร์ กฤดากรค่ะซึ่งก็เป็นบัญชีรายชื่อแล้วก็รองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ได้โพสต์คลิปวิดีโอพูดถึงการทำงานกับประชาธิปัตย์มา 13 ปีเข้าตั้งแต่ปี 53 จนถึงปัจจุบันแล้วก็มีข้อความว่าฉันอยู่ที่ไหนก็ได้ที่เขาเห็นคุณค่าและผลงานของเรา แล้วเธอก็ระบุว่า 13 ปีของพรรคประชาธิปัตย์เดินเข้ามาตั้งแต่อายุ 25 ปีลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งแรกในนามประชาธิปัตย์ รู้สึกเสมอว่าเป็นความภาคภูมิใจของตัวเองที่ได้ลงในนามพรรคเป็นพรรคที่สอดคล้องกับอุดมการณ์เพื่อพี่น้องประชาชนตามความตั้งใจตั้งแต่เด็ก วันนี้ไม่ได้ยึดติดว่าจะต้องเป็นบ้านหลังไหนขอเพียงมีอุดมการณ์เดียวกันให้โอกาสเราได้ทำงานเพราะยังยึดมั่นผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติเป็นหลัก นางสาวจิตภัสร์ระบุว่าตลอดระยะเวลา 13 ปีบนเส้นทางการเมืองได้มีโอกาสไป 76 จังหวัดได้รับฟังปัญหาหนทางแก้ไขปัญหาประสานงานเพื่อพี่น้องประชาชนมาตลอดได้มีโอกาสทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่มากประสบการณ์ทั้งเรียนรู้และปฏิบัติเองนี่เป็นเส้นทางที่เลือกแล้วเส้นทางการเมืองไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนามสกุลก็เปลี่ยนมาแล้วผ่านมาทุกรูปแบบแล้วงานในสภาทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลก็ผ่านมาแล้วไม่ว่าจะอยู่จุดไหนขอทำงานเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติตลอดไป โพสต์นี้มีคน Facebook ทั้ง Facebook และ IG มีคนมาให้กำลังใจนางสาวจิตภัสร์จำนวนมากถามใครต่อใครก็บอกว่าไม่รู้ว่าจิตภัสร์จะลาออกไปอยู่ไหนแต่ได้ยินข่าวมาก่อนหน้านี้สองเดือนแล้วค่ะว่า คุณจิตภัสร์คือถามไปถามคุณอนุทินเองตอนไปทำรายการ On the Road
ค่ะ
ได้ยินว่าคุณจิตภัสร์จะไปอยู่ที่ภูมิใจไทยใช่ไหมคุณอนุทินบอกเออเนี่ยฉันเป็นหัวหน้าพรรคฉันไม่รู้เลย
โอ๊ย
แต่หมายถึงฉันยุ่งใช่ไหม <laughs> ถามคุณอนุทินโดยตรงเลย
อา
แล้วก็ไปถามคุณพุทธิพงษ์ปุณกัน
ค่ะ
พุทธิพงษ์เขาบอกจิตภัสจะมาอยู่กับพี่บีใช่ไหมผมยังไม่ทราบเลยพี่
อืม
เนี่ย2 เดือนที่แล้วเนี่ยแล้ววันนี้คุณจิตภัสก็กล่าวเหมือนจะอำลาพรรคแล้วอยู่มา 13 ปีแล้ว
ค่ะอืม ใช่
ฉันอยู่ที่ไหนก็ได้ที่เขาเห็นความสำคัญของเราแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนไปทำข่าว ได้ยินว่าคุณจิตภัสเนี่ยคือความที่พอ1 ถึง 10 บัญชีรายชื่อที่เป็นข่าวเล็ดลอดออกมา1 ถึง 10 ไม่มีจิตภัส
อืม
10 ถึง 15 ไม่มีจิตภัสมันเลยโซนปลอดภัยแล้วอะ
ค่ะ
คุณจิตภัสก็บอกว่าแล้วคุณจิตภัสเนี่ยสถานภาพของคุณจิตภัสในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยที่นักข่าวเราไปทำข่าวมาเล่าให้ฟังว่าคือถูกกันออกไปเรื่อยๆกันออกไปเรื่อยๆแล้วกันออกไปเรื่อยๆคือถูกผลักออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งฉันไม่มีที่จะยืนแล้วไม่มีที่จะเหยียบแล้ว
อืม ค่ะ อืม
ฉันอยู่มา13 ปีฉันไม่มีค่าเลยใช่ไหมถ้าไม่เห็นค่าฉันฉันจะไปอยู่ในที่ไหนก็ได้ที่อุดมการณ์เดียวกันและเห็นค่าของฉัน เรารู้เรื่องนี้กันมา2 อาทิตย์
ค่ะ
ที่ผ่านมาแล้ว2 เดือนที่แล้วมีข่าวแล้วมีกระแสมาแล้ววันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นวันประชุมครม.ที่หลงเหลงตามปกตินะคะคุณจุรินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็กล่าวกับนักข่าวถึงเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ว่าเขาจะมีการประชุมกันในวันพรุ่งนี้คือปกติประชาธิปัตย์จะประชุมบ่ายวันอังคาร ก็เลื่อนไปเป็นวันพรุ่งนี้เพื่อพิจารณารายชื่อผู้สมัครเขตและบัญชีรายชื่อหลังจากที่พรรคนั้นทำ
พรุ่งนี้
primary vote ตามกฎหมายโดยเป็นเรื่องที่คณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยพิจารณายึดหลักเกณฑ์ที่พรรคเคยปฏิบัติมาทุกยุคทุกสมัยให้เป็นไปตามข้อบังคับพรรคซึ่งพรรคประชาธิปัตย์มีระบบระเบียบชัดเจนทุกอย่างและเป็นไปด้วยความเป็นธรรมเหมาะสมพรรคดูแลทุกคนด้วยความเป็นธรรมและเหมาะสมให้เป็นไปตามหลักการที่จะต้องเข้าสู่ที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคก็เพราะว่าพรรคมีคนที่มีศักยภาพมีความรู้มีความสามารถหลายคนอาวุโสก็มีรุ่นใหม่ก็มีผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มีฉะนั้นเนี่ยต้องดูผสมกลมกล่อมให้ออกมาดีที่สุดสำหรับพรรคประชาธิปัตย์หลังการประชุมกรรมการบริหารพรรคก็จะทราบลำดับผู้สมัครบัญชีรายชื่อเลยหรือไม่ก็บอกขอให้รอการประชุมวันพรุ่งนี้คือเราเห็นแล้วจากพลังประชารัฐใช่ไหมเราเห็นจากพลังประชารัฐแล้วเราเห็นรู้สึกจะมีจากพลังประชารัฐคนเดียวแหละที่หลุดออกมาแล้วหลุดเป็นแผ่นๆเลยนะ
อืม ค่ะ มี ใช่ค่ะ เออใช่
<laughs> พรรคนี้หลุดครบร้อย
แล้วพลิกแบบพลิกไปพลิกมาด้วยนะเออเปลี่ยนชื่อ
หลุดครบร้อยแล้วลุงป้อมเซ็นใหญ่เลยนะเซ็นไปเซ็นมามาดูคุณจุรินทร์ค่ะคุณจุรินทร์ก็ถูกถามเรื่องนี้แหละค่ะเรื่องจิตภัสตั้นกฤดากรเนี่ยที่โพสต์ใน
ใช่
Facebook สื่อว่าจะย้ายพรรคคุณจุรินทร์บอกไม่ทราบเลยถามว่าภายในพรรคมีการหารือถึงสถานะบัญชีรายชื่อของคุณจิตภัสหรือไม่คุณจุรินทร์บอกว่าคุณจิตภัสยังเป็นสถานะบัญชีรายชื่อของพรรคแต่ประเด็นที่ถามว่าจิตภัสลาออกนั้นไม่ทราบเลย
ได้มีการพูดคุยไหมว่าที่ผ่านมาคุณตั้นจิตภัสร์เนี่ยก็คือเป็นสสปฏิริษี
ก็ ขอลงปาร์ตี้ลิสต์
ค่ะ
แต่ยังไม่ทราบเลยครับประเด็นที่ผู้สื่อข่าวถาม
แต่อย่างไรก็ตามเมื่อถามว่านางสาวจิตภัสร์เคยมาพูดคุยเรื่องการจัดลำดับสสบัญชีรายชื่อหรือไม่คุณจุรินทร์ตอบว่าไม่เคย
ในเรื่องของการจัดลำดับอะไรอย่างนี้คุณตั้นเคยมาพูดในเรื่องของลำดับอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่คุยครับไม่เคยคุยครับ
ตรงนี้ในส่วนของพรรคในเรื่องของจะมีการประชุมกัน
ก็พรรคก็จะดูแลทุกคนด้วยความเป็นธรรมและเหมาะสมนะครับโดยหลักการแต่ว่าทั้งหมดก็จะต้องเข้าสู่ที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคซึ่งจะมีการประชุมวันพรุ่งนี้ ก็จะเป็นเรื่องที่กรรมการบริหารจะเป็นผู้พิจารณา
ถามต่อว่ามีเกณฑ์ในการจัดลำดับสสบัญชีรายชื่อของพรรคอย่างไรคุณจุรินทร์บอกว่าคือหลักเกณฑ์ที่พรรคปฏิบัติมาทุกยุคทุกสมัย
มันมีหลักเกณฑ์อยู่แล้วเคยปฏิบัติกันมาทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้วครับ
คือตามข้อบังคับพรรคใช่ไหมคะ
นะครับก็เป็นไปตามข้อบังคับพรรคเนี่ยมันมีระบบระเบียบชัดเจนนะครับ
จะประกาศชื่อได้พรุ่งนี้เลยไหมคะหลังประชุมกกบห.
ก็ทุกอย่างก็จะ ดูอย่างเป็นธรรมเหมาะสมที่สุดนะครับ เพราะว่าคนที่มีศักยภาพมีความรู้ความสามารถหลายคน อาวุโสก็มีคนรุ่นใหม่ก็มีผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดู ผสมกันไปให้ออกมาเนี่ยดีที่สุดสำหรับพรรคนะครับซึ่งก็คงจะต้องพูดกันในที่ประชุมกรรมการบริหารพรรค
ถามต่อไปว่าจะเชิญนางสาวจิตภัสร์มาพูดคุยปรับความเข้าใจในประเด็นนี้หรือไม่คุณจุรินทร์ตอบสั้นมากว่าไม่ทราบเรื่องนี้ถามเรื่องนี้ก็ตอบไม่ถูก
จะเชิญคุณจิตภัสร์มาคุย เพื่อความปรับความเข้าใจเรื่องนี้ไหมคะ
ผมยังไม่ทราบเรื่องเลยครับเนี่ยผู้สื่อข่าวถามเดี๋ยวนี้
เห็นโพสต์อะค่ะ
ตอบไม่ถูกครับ
แล้ว
ถามต่อไปว่าถ้าที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ประชุมเสร็จสิ้นแล้วจะสามารถประกาศรายชื่อสสบัญชีรายชื่อได้ทันทีหรือไม่คุณจุรินทร์บอกว่ารายชื่อปาร์ตี้ลิสต์นั้นมี100 รายชื่อและจะเป็นใครบ้างต้องมีการพิจารณาผลการทำ primary vote ส่วนการจัดลำดับอยู่ที่กรรมการบริหารพรรคว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไร
ชื่อปาร์ตี้ลิสต์ก็ต้อง ก็ทราบว่า100ชื่อมีใครบ้างเพราะว่าจะต้องมีการพิจารณาผลของการทำ primary
ภายในอยู่แล้วค่อยจะมาจัดลำดับให้อีกทีนึงใช่ไหมคะ
นะครับ การจัดลำดับก็อยู่ที่กรรมการบริหารพรรคจะมีความเห็นว่าอย่างไรนะครับ
เมื่อถามต่อไปว่าการประชุมวันพรุ่งนี้จะมีเพียงรายชื่อส่วนลำดับยังไม่ชัดเจนใช่หรือไม่คุณจุรินทร์ตอบสั้นมากค่ะรอที่ประชุม
แสดงว่าพรุ่งนี้มีแต่ชื่อแต่ยังไม่มีอันดับที่ชัดเจนออกมาใช่ไหมคะ
รอที่ประชุมกรรมการบริหารพรรค
นี่ค่ะต้องรอเรื่องของการประชุมนะของกรรมการบริหารพรรคอีกทีนึงแต่
ค่ะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store